ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
แตกลานแตกพี่น้องนะครับปฏิทินพ่อวันแตกแล้วศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับผมตามต่อนะครับตามต่อไม่รอแล้วตรงๆครับท่านผู้ชมนะครับผมศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม ไปตามกันนะครับไปตามปฏิทินพ่อวันนะครับ หลังจากในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเข้าตรงๆนะครับสำหรับ ปฏิทินพ่อวันนะครับเข้าเจ็ดศูนย์ ครับเดี๋ยววันนี้ไปตามกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนครับสำหรับปฏิทิน เงินล้านพ่อวันนะครับ น้ำกับวัฒนรถสายนะครับเนาะสำหรับน้ำ แม่น้ำมูล ตามกันเลยวันนี้นะครับผมสำหรับปฏิทินเงินล้านพ่อวัน ครับ ขอให้ท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการในการรับชมนะครับวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผมสำหรับ แนวทางนะครับแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละเซียนแต่ละสำนักนะครับที่ได้นำเสนอออกไป นะครับขอให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาดีนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับเข้านะครับเข้าหลายสำนักเข้าหลายครูบาอาจารย์เลย นะครับผมสำหรับ แนวทางนะครับผมในงวดที่ผ่านมา ครับ ไม่ว่าจะเป็น ปฏิทินพ่อวันเซียนหล่อหลวงพี่มีเซนนะครับปู่ เมืองฝางนะครับอาจารย์วัดโพ ปู่เดียว นะครับป้าเตือนนะครับเลขหยดเทียนวัดหงบ้านศิสแลดนะครับ ก็เข้านะครับ เข้าเยอะเลยนะครับผม เข้าเยอะเลยเดี๋ยววันนี้วันนี้นะครับ กดติดตาม ไว้รอเลยนะครับผม กดติดตามไว้รอเลยนะครับแต่ละสำนักเราจะไปตามให้ ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับผมวิเคราะห์ดีๆเด้อนะครับจดไว้นะครับจดไว้ ครับ ไม่ลงทุนก็จดไว้ก่อนนะครับเอาไปเป็นสถิติ นะครับแต่ละงวดแต่ละงวดว่า งวดนี้เจ้าไหนเข้าเจ้าไหนหลุดนะครับจะได้เป็นสถิติ จะได้ตามกันง่ายๆนะครับ ครับงวดนี้จะตามอาจารย์ไหนครูบาอาจารย์ไหนเซียนไหนนะครับ ให้ตาม ครับแต่ละเซียนแต่ละเจ้าแต่ละสำนักนะครับให้ตามกัน งวดนี้เจ้านี้เข้า งวดหน้างวดนี้ ครับอาจจะหลุดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมไม่แน่แน่นอนนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณนะครับ หรือว่าจะเป็น นะครับแนวทางสายเวทนะครับ ลูกธูปอย่างนี้นะครับผมขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับ นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับ ทางช่องแล้วก็ทาง ครูบาอาจารย์เซียนนะครับก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับขอให้ท่าน นำไปพิจารณาดีก่อนนะครับผมก่อนที่จะนำไปลงทุน นะครับผมไปติดตามกันเลยนะครับสำหรับปฏิทินพ่อวัน ครับ
แตกพี่น้องนะครับปฏิทินพ่อวันแตกแล้วศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับผมตามต่อนะครับตามต่อไม่รอแล้วตรงๆครับท่านผู้ชมนะครับผมศูนย์ เจ็ดตรงๆนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับได้แล้วนะครับศูนย์ เจ็ดตรงๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าศูนย์ เจ็ดจริงหรือไม่อย่างไรดูกันเลยนะครับสำหรับปฏิทินพ่อวันนะครับหน่อยเด้อพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของพ่อวันนะครับสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดนะครับแอดมินก็จับให้ในนี้ด้วยนะครับสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับจับให้นี่เลยสามตัวก็ตัดอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับนี่ก็คืองวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหลายท่านน่าจะได้เห็นนะครับที่แอดมินขึ้นอยู่หน้าจอให้นะครับตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเลยนะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนนะครับ แล้วเราก็จะให้เลยนะครับตามต่อให้อีกเลยคือหนึ่งธันวานะครับหกห้านะครับตามต่อไม่รอแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่พร้อมตามพร้อมพิมพ์พร้อมจดนะครับหรือท่านใดที่สะดวกแคปแคปได้เลยนะครับสำหรับแนวทางปฏิทินพ่อวันนะครับผมของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเป็นตัวนี้เด้อเนี่ยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องใจเย็นนะครับผมจะท่านพิมพ์คำว่าไล่ตาเด้อครับผมจะให้เลยนะครับนี่เลยนะครับสี่เก้าหกนะครับนี่คือของวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับนี่เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับสี่เก้าหกเดี๋ยวมินจะมาแจ้งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาเลยนะครับผมนะครับเราให้ล่วงหน้าไปงวดต่อไปเลยก็คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับนี่คืองวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกาขออภัยครับหนึ่งธันวาคมนะครับขออภัยเด้อเมื่อกี้ครับบอกผิดนะครับหนึ่งธันวาคมนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่งนะครับอย่าทำ อย่าท่านฝ่าให้เด้อท่านฝ่าให้ว่ามือไม่นิ่งเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับนี่คือของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับหนึ่งหกสามนะครับถ้าดูดีๆนะครับจะมีศูนย์ สามหรือหนึ่ง หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะแปลให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมนะครับนะครับเรามาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับแนวทางของปฏิทินพ่อวันนะครับ แบบหนึ่งเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวิเคราะห์ให้นะครับสำหรับแนวทางของปฏิทินพ่อวันนะครับ ของวันงวดนี้จะมีนะครับผมนะครับที่ออกไปแล้วนะครับผมนะครับออกไปแล้วเด้อนะครับงวดนี้ออกไปแล้วหนึ่งหกศูนย์แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับผมนะครับอ่านะครับจัดไปนะครับผมนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมนะครับ ต่อมานะครับของงวดวันที่สิบหกนะครับนี่เลยนะครับงวดวันที่สิบหก พี่น้องอย่าเฝ้าไล่ตาเด้อครับผมอย่าเพิ่งไล่ตานะครับนี่ของวันที่สิบหกนะครับ เนี่ยฟืดวงกลมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาแปลให้นะครับ งวดของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเดี๋ยวเราวงกลมให้เลยนะครับ พี่น้องพี่น้องอย่าท่านเฝ้าว่าไล่ตาได้เย็นนะครับผมนะครับแป๊บนึงนะครับเมื่อหนึ่งถือกล่องเมื่อหนึ่งอันนี้นะครับพี่น้อง อ่านะครับยินดีด้วยนะครับกับหลายท่านที่มีโชคเด้อนะครับยินดีด้วยนะครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนสรุปให้อยู่เด้อนะครับนี่ครับผมนะครับเรามาสรุปให้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมแคปในกระดาษใบนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมแคปในกระดาษใบนี้เด้อนะครับสี่เก้าหกนะครับก็คือของวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนนะครับนี่ครับสี่เก้าหกคืองวดของวันที่สิบหกพฤศจิกายนเราให้ต่องวดเลยก็คือหนึ่งธันวาคมคือตัวนี้นะครับ หนึ่งหกสามนะครับผมนะครับหนึ่งหกสามนะครับดูดีๆนะครับคล้ายๆกับศูนย์สามก็มีนะครับหนึ่งหนึ่งก็มีนะครับแต่เราจะเขียนให้อยู่ประมาณแค่นี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับนี่คือแนวทางนะครับให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับแนวทางปฏิทินเงินล้านตามต่อไม่รอแล้วนะแคปเลยนะครับนี่เลยนะครับหรือท่านใดจะเพิ่มศูนย์สามเข้าไปก็ด้วยก็ได้นะครับผมนะครับนี่เลยนะครับศูนย์สามอ้าวนี่เลยพี่น้องศูนย์สามพี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเลขนะครับมันมันไหลนะครับผมนะครับรัฐบาลประกาศผลงวดนี้นะครับหลายท่านก็มีโชคหลายท่านก็ผิดหวังหลายท่านก็ไม่น่าจะนะครับหมายถึงว่าไม่น่าจะมาแบบนี้นะครับไม่น่าจะมาแบบนี้แบบไหนนะครับหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์นะครับแล้วก็แนวทางไล่ตลอดเลยนะแต่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับต่อมาน่าจะขาดอยู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่หรือเปล่านะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับก็เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมนะครับเป็นคาดคะเนเป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าชอบก็นำไปวิเคราะห์ถ้าไม่ชอบก็จะจดไว้ก่อนนะครับตามต่อไม่รอเลยนะครับผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับสวัสดี